สวัสดีค่ะ ครูเสาเองนะคะ นางสาวเสาวนิตย์ หวังกุมค่ะ ในปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ ครูเสาเป็นครูประจำชั้น นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 นะคะ วันนี้จะมาทำความเข้าใจก่อนนะคะ ผู้ปกครองหลายท่านอาจจะงงนะคะ แล้วก็เกิดความสงสัยว่าทำไมพอเลื่อนชั้นมาเป็นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทำไมรายชื่อ หรือตัวนักเรียนนะคะ มีการสลับห้องกัน หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทั้งนี้คุณครูขอชี้แจงก่อนนะคะว่า การคละจำนวนนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้สลับห้องเรียนกัน จะเกิดผลดีในการจัดการเรียนรู้นะคะ เพราะนักเรียนมีความสามารถมีความรู้ที่แตกต่างกัน การคละห้องกันนะคะ มาอยู่ด้วยกันก็จะเกิดการช่วยเหลือกันมากขึ้นทำให้การจัดการเรียนรู้นะคะ การทำกิจกรรมต่างๆ เกิดประสิทธิภาพและทำให้นักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ต่อไปนะคะเราจะมาดูนะคะว่าในสถานการณ์โควิด -19 นี้ทางโรงเรียนวัดสมหวัง มีข่าวสารอะไรจะแจ้งให้นักเรียนและก็ผู้ปกครองทราบบ้างนะคะ อันดับแรกเลยในเรื่องของประกาศโรงเรียนวัดสมหวังนะคะ การแจกอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียนนะคะ ครูเสาจะมีข้อชี้แจงต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ อุปกรณ์การเรียนทางโรงเรียนวัดสมหวังจะเป็นคนจัดการให้นักเรียนเองนะคะ โดยที่ผู้ปกครองไม่ต้องนำเงินไปซื้อ โรงเรียนจะเป็นการจัดสรรให้นักเรียนนะคะ ตามความเหมาะสมในการเรียนรู้ของนักเรียนแต่ละวิชานั่นเองค่ะ 2. ในเรื่องของ ค่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ ทางโรงเรียนจะแจกให้นักเรียนนะคะ ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 จำนวนเงินคือ 450 บาท ซึ่งจะแจกเป็นเงินสดให้แก่นักเรียนนะคะ ในการรับอุปกรณ์การเรียน รับหนังสือเรียนและเงินค่าเครื่องแบบนักเรียนนะคะ สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ให้ผู้ปกครองหรือนักเรียนนะคะ แค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ มารับอุปกรณ์ได้นะคะ ในวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ในช่วงเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา บริเวณอาคาร 4 นะคะ คุณครูขอย้ำนะคะว่าในช่วงเวลา 13 นาฬิกาและ 14 นาฬิกาเท่านั้นนะคะ มีเวลาแค่ 1 ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากอยู่ในมาตรการโควิดนะคะ โรงเรียนที่มีพื้นที่สีแดงนะคะจำเป็นที่จะต้องจำกัดจำนวนคนไม่ให้เกิน 50 คนนะคะ ในการทำกิจกรรมแต่ละครั้ง ฉะนั้นถ้านักเรียนหรือผู้ปกครองไม่สามารถมารับอุปกรณ์หรือค่าเครื่องแบบนักเรียนได้ในช่วงเวลานี้ ทางโรงเรียน นัดเวลานะคะให้ผู้ปกครองมารับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโรงเรียนจะแจ้งอีกครั้งนะคะ ต่อไปในส่วนที่ 2 การจัดการเรียนรู้ช่วงโควิด -19 นี้นะคะ ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ โรงเรียนนะคะจะยังไม่สามารถเปิดให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนได้ เนื่องจากยังอยู่ในช่วงของการระบาดของโควิด -19 นะคะ แต่นักเรียนทุกคนจะได้เรียนอย่างแน่นอน โดยการเรียนนะคะผ่าน แบบฝึกหัดหนังสือเรียนที่คุณครูได้แจกไป 2 วิชานั่นเองนะคะ มีคลิปการสอนหรือมีแหล่งการเรียนรู้อื่นๆ ที่จะมอบให้กับนักเรียนนะคะ ฉะนั้นนักเรียนและผู้ปกครองไม่ต้องกังวลว่า อยู่ที่บ้านนักเรียนจะไม่สามารถทำแบบฝึก ไม่สามารถทำใบงานได้ ขอให้นักเรียนได้ฝึกทำเริ่มทำตามความเข้าใจและคุณครูนะคะ ก็จะมีการนัดแนะ การส่งมอบวิดีโอ การให้นักเรียนดูวิดีโอต่างๆ อยู่ในไลน์กลุ่ม ซึ่งขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนในระดับชั้นม 2/2 นะคะ เข้าร่วมในไลน์กลุ่มให้ครบด้วยนะคะ ขอย้ำนะคะว่าในวันที่ 1 มิถุนายนนี้จะไม่มีการเรียนการสอนที่โรงเรียนนะคะ แต่นักเรียนจะได้เรียนรู้อยู่กับบ้านของตัวเองนะคะ หากผู้ปกครองหรือนักเรียนมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาอะไร สามารถที่จะสอบถามในไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะ หรือติดต่อครูเสาตามเบอร์ข้างล่างที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น สองเรื่องจากทางโรงเรียนนะคะ เรื่องแรกคือประกาศของโรงเรียนวัดสมหวัง และเรื่องที่สองก็คือการจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะแอนขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนเตรียมตัวมารับอุปกรณ์การเรียนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาด ในเรื่องของหนังสือเรียนที่จะนำกลับไปเรียนที่บ้านนะคะ สุดท้ายนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด ขอให้ผู้ปกครองนะคะหมั่นล้างมือสวมแมสทุกครั้งเวลาออกจากบ้าน และเวลาที่มารับอุปกรณ์การเรียนและเงินค่าเครื่องแบบ อย่าลืมสวมแมสนะคะ แล้วก็มีการวัดอุณหภูมิ มีการ ล้างมือทุกครั้งนะคะ เมื่อมารับอุปกรณ์การเรียนเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองรีบกลับบ้านโดยทันทีนะคะ ขอย้ำนะคะว่าเมื่อมารับอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ปกครองรีบกลับบ้านโดยทันทีนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อและ สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมต่อไปของห้องอื่นๆได้นะคะ สวัสดีค่ะ